จังว่าสิขอเว้ากล่าวไปถึงวัดกะทิงเด้หนอ เขาคิดจะกูด หนอเขาคิดจะกูดนั่นเด้อท่าน จังหวัดจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี แล้วเขาก็ว่ามันสิยากอยู่หม่องนี้แหละ เออท้องมานี่มันอยู่หม่องนี้แล้ว คิดว่า อันท่อนพันท่อนไปนี่ก็ใคร จังว่าสิขอเว้ากล่าวไปถึงวัดกะทิงเด้หนอ เขาคิดจะกูดนั่นเด้อท่านจังหวัดจันทบุรี โดยท่านหลวง เขาคิดสกูดนั่นเด้อท่านจังหวัดจันทบุรี กูดนั่นเด้อท่านจังหวัดจันทบุรีทบุรี กล่าวไปถึงวัดกะทิงเด้หนอ เขาคิดสกูดนั่นเด้อท่านจังหวัดจันทบุรี โดยท่านหลวงพ่อเขียนนำวัดเข้าโรงเรียนนำวัดเข้าสู่บ้านเด้อท่านเอ๋ย เป็นพระนักบาทนักพัฒ เป็นพระเป็นพระนักปราชญ์นักพัฒนา